ศีลข้อ3เธอห้ามปรามตัวเองไม่ได้ แล้วศีลข้อไหนจะห้ามใจไม่ให้รักเขา
เขารักแกนะเว้ย
ไอ้ศีลข้อ2เขาว่าห้ามลักทรัพย์แต่ศีลข้อไหนครับห้ามคุณรักเขา คงมีแต่เราที่ต้องนั่งเศร้านอนเฝ้ากุฏิ อย่าเลิกกับฉันตอนยังเป็นพระได้ไหม หัวใจสลายจะเป็นจะตายบนทางสายบุญ เดินบิณฑบาตใจแทบขาดเพราะเธอควงเขามาทำบุญโทแม่คุณเธอได้บุญส่วนฉันได้บาป